เนี่ยอีคิวชุดเขาน่ารักนะไหน ครูป๊าวันนี้ขอหมวกมาด้วยหืม ไม่เข้าชุดเลยต้องหาหมวกใหม่ให้เขา นี่จ้าใหญ่เลยอ่ะ
อ่ะฟังเลยนะเด็กๆมาสเตอร์เป่านกหวีดแล้วแปลว่าเด็กๆต้องหยุดฟังแล้วนะคะ ไม่คุยแล้ว อย่าจับเพื่อน อ่ะฟังมาสเตอร์แล้วค่อยๆเดินตามกัน ผู้ใหม่ใจเย็น
เหยียบบนแผ่นสีเหลืองลูก
อย่าวิ่ง
ไม่อย่ามาเหยียบบนแผ่นสีน้ำเงินเหมือนครูแอลนะ ไม่ได้นะเด็กๆเหยียบไม่ได้นะลูก
ไม่ต้องแซงเพื่อนนะครับ ใจเย็นๆใจเย็นๆค่อยๆกันฟังคุย
ดีนะไม่ต้องเอาแว่นลงมา
แอะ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 
อย่าเพิ่งครูหมายใจเย็น
ผู้หมายผู้หมายฟัง ผู้หมายฟัง
ๆเหยียบบนแผ่นสีเหลือง
น้องแซนดี้ไม่ฟังเลยอ่ะ มา เด็ก
เป่าสั่น
มาเดี๋ยวใครไม่ฟังคุณครูจะหมดเล่ม อันนี้ยังน่ารักอยู่ อันนี้ยังน่ารักอยู่ อ่ะใครไม่น่ารักมาเอง หมดเล่มเลย
แพ้แสงแล้วนะน้ำตา
มาใครอีกใครอีกใครอีก
ไม่เห็น
อ่ะเด็กๆค่อยๆนั่งลงลูกย่อตัวเรานั่งลงอ่าเอาขาหย่อนลงมาเลยนะ
นั่งนั่งใกล้ๆกันนั่งใกล้ๆ
อ่าแล้วฟังฟัง เลื่อนมาข้างหน้าให้หัวเข่าพอดีกับเข่าค่ะอย่าเพิ่งตีขา
ใครตีขา
อย่าเพิ่งตี
นี่ เด็กๆฟังเปล่าตี
มีคุณครูอยู่ด้วยแล้ว